เลย เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องมาบานะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเติมเกมเพียงแค่ห้าสิบบาทนะแล้วได้ทุกอย่างนะมันจะได้อะไรบ้างเนี่ยไปดูกันครับ เอาละตอนนี้ผมก็ขอตัวไปเติมก่อนนะครับยืนยัน โอเคตอนนี้โอเค ปึ๊บนี่ครับเพื่อนๆเติมเพียงแค่ห้าสิบบาทเพื่อนๆก็จะได้นี่ฟรีฮะเพื่อนๆเป็นไง โอเคจิ้งจอกผมเนี่ยดีดเพชรออกมากระจายแล้วเงินคุณได้หายไปเรียบร้อยโอเคตอนนี้เนี่ยผมได้คัมภีร์มาหนึ่งใบแล้วจากห้าสิบบาทที่ผมเสียไปเนาะผมได้อะไรอีกครับไปดูกัน จากสะสมเติมครับเพื่อนๆสะสมเติมเนี่ยผมได้หกสิบเพชรเนาะ แล้วก็ตัวไดมอนด์สองใบอ่ะรับมาเลยเอาละครับตอนนี้ผมอ่ะมีเพชรประมาณสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วผมเนี่ยจะไปเลื่อนขั้นครับเพื่อนๆเลื่อนขั้นฮะ เลื่อนขั้นสี่ร้อย โอเคนะครับตอนนี้ผมได้เลื่อนขั้นซีซั่นยี่สิบห้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็จะได้รางวัลตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะนี่ก็จะมี skin มีด skin รถแล้วก็พื้นหลังแล้วก็โปรไฟล์แล้วก็ชุดผู้หญิงนั่นเอง ตอนนี้ผมก็ได้อะไรบ้างอ่ะรับไปให้หมดเลยกัน อ่ามาดูกันว่าตอนนี้ ห้าสิบบาทผมได้เสร็จไปแล้วเนาะ ผมเนี่ยได้อะไรบ้าง ตอนนี้ผมได้เลื่อนขั้นหนึ่งครับได้เลื่อนขั้นแล้วสองได้คัมภีร์อ่าคัมภีร์ครับเพื่อนๆไปดูว่าคัมภีร์เนี่ย อ่าก่อนที่จะคัมภีร์อ่ะไปที่คัมภีร์ก่อนเลยฮะ เฮ้ยนี่ผมได้คัมภีร์มาหนึ่งใบเนี่ย สามารถแลกชุดได้แล้วเพื่อนๆนี่ผมจะแลกชุดน้องผู้หญิงคนนี้นะฮะก็ก็เหอะนะพอมันจะ หมดกิจกรรมแล้วนะครับนี่ก็เหลือยี่สิบเก้าชั่วโมงนั่นเอง ไป แลกเลย นี่ไง เอาละครับตอนนี้ผมก็มีสองชุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือชุด อี โว แล้วก็ชุดเลื่อนขั้นนะครับก็ได้มาสองอย่างเพียงในราคาห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์กันด้วยล่ะไปละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย